เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศดูหน้าแม่ ส่งสีฟ้ามา
Mizzkook Channel แววแวว ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปเส้นทางการเดินทางไปเซอร์ไพรส์แม่กันค่ะด้านหลังของมิสตรงนี้ก็คือลำตะคองวิวดีมากอากาศดีมากค่ะทุกคนตื่นเต้นมากว่าไปเซอร์ไพรส์แม่เนี่ยระหว่างแม่กับเราใครจะเซอร์ไพรส์กว่ากัน
เราแวะเติมกาแฟเอาเฟอินกันสักหน่อย กินมั่งไหมจินี่นะคะ นี่เราก็สอนมา เต็มตู้เลยแต่มาซื้อแค่กาแฟ จะเมากับทุกคนว่าเมื่อกี้จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วสายตาเหลือบไปเห็นเมื่อกี้เลยถ้าทุกคนจะเห็นในภาพ ไฟไลน์หนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
เป็นรุ่นที่เราใช้เนาะแล้วปกติเราก็ซื้อถุงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าอยู่แล้วทุกคนแล้วมันหนึ่งแถมหนึ่ง รออะไร
ใช่ใช้ได้หลายเดือนนะ
ฉันก็มาซื้อที่นครราชสีมาไปเลยทำไมอะ
อืม
<laughs> หิ้วมาเลยเนาะ จริงๆอยากได้เยอะกว่านั้นอีกนะ
อืม
แล้วมันเป็นสีที่เราใช้ด้วยนะ สีทองกับสีชมพูอะ
อืม
หอมมากชอบมาก ตั้งแต่มีถุงนี้คือสะดวกมาก มันสะดวกหิ้วแบบนี้เลยอะง่ายเลิศมาซื้อถุงนี้ชอบขอบคุณมากที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ช่วงนี้ปริมาณรถก็คือหนาแน่นมากทุกคน คือ feel เหมือนหยุดเทศกาลงานใหญ่เลย เพราะมันหยุดยาวหลายวันเนาะ แล้วห้องน้ำอะไรนี่ก็เริ่มเต็มหมดแล้วนะคะ ทุกปั๊มตั้งแต่ที่เราเดินทางมาตอนนี้เราอยู่ที่โคราชแล้วเนาะ เราออกเดินทางตั้งแต่กี่โมงนะ
จริงอ๋อ
ทุ่มแหละแต่ว่าเราแวะแวะนอนอยู่
ทุ่มหนึ่ง แล้วนอนหลับในปั๊ม
แล้วเราก็เพิ่งตื่นตอนเช้านี่แหละ เราก็เพิ่งตื่นหกโมงครึ่ง
ใคร ใครเป็นมั่งไม่นอนโรงแรมแต่นอนในปั๊ม
คือเหมือนกะว่านอนพักแป๊บนึง เพราะว่ามันเหมือนกับรถมันมันขับได้แค่ยี่สิบอะเนาะ
อืม
นิดเดียวจริงๆมันติดแบบอย่างนั้นเลยจริงๆก็เลย อันนี้ก็นางจะหลับในแล้วก็เลยนอนเถอะนอนกันก่อนกะว่าตอนแรกก็ตื่นตีสามเปล่ายาวอีกทีเช้าเลย นอนในปั๊มริมริมแถวตรงมวกเหล็กเอ้ยสระบุรีนะ
อืม
อืมแล้วก็ออกเดินทางต่อนะคะไปเดี๋ยวเราอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงลำตะคองแล้วชอบมากรู้สึกว่าไม่ไกลมากเนาะทุกทีจะแบบโอ้อีกเป็นร้อยโลก็จะถึงลำตะคองอันนี้ก็จะแบบไปอีกใจเดียวเราจะไปขอนแก่นตอนนี้แม่ยังไม่รู้
อืม
<laughs> เซอร์ไพรส์แม่เมื่อคืนก็คุยกับแม่แหละคุยแบบอ๋อไปหาข้าวกินขับรถไปหาข้าวกินใช่ขับไปหาข้าวกินไกล
ไม่โกหก
กินไกลถึงสระบุรีเลยเนาะแล้วก็ไปเรื่อยๆแต่กินข้าวกันกันนะ บ๊ายบาย เข้ามาในนี้ทุกคนคือแบบเห็นวิวแบบโอ้ลำตะคองสวยมากดูสิเราก็เดินมาทางนี้คือคนเยอะมาก คนก็มาถ่ายรูปกันโอ้เนี่ยเป็นบรรยากาศติดมอเตอร์เวย์เอ้ยติดถนนห้องไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวนะไปไหนกันเนี่ยโอ้ไม่ได้ อ๋อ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  sorry sorry จะถ่ายรูปน้องเฉยๆอ่ะไปไหนกันนะเพื่อนเลยเราอ่ะโอ้หลบคนด้วยเหรอโอ้ไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย มาถึงทางแยกเลี้ยวเข้าชัยภูมิแล้ว เวลาเราไปขอนแก่นบ้านแม่เนี่ยก็จะไปได้สองทางแต่ทางชัยภูมิเนี่ยจะใกล้กว่าเนาะเพราะแม่อยู่หนองเรือนะจ๊ะก็จะเลี้ยวตรงนี้ทุกครั้งก็มาแบบนี้เลย ก็จะอีกประมาณสอง สองร้อยโลป่ะ จะไปชัยภูมิบุรีรัมย์โคราช นี่ก็ยังเนียนอยู่พ่อก็จะส่งแบบเอ่อ คติโพสต์ประจำวัน วันนี้วันศุกร์ก็ส่งสีฟ้ามาเรียบร้อยเราก็ไปตอบสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อะไรในไลน์กลุ่มพ่อแม่ลูกเรียบร้อยซึ่งก็เนียนมากก็ไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าด้วยความที่เอ่อ ปริวัติเนี่ยเขาก็ทำงานดึกช่วงนี้เนาะกลับตีสองตลอดแล้วแม่ก็จะไม่ได้ถามว่าแบบมาไหมลูกหยุดยาวลูกจะแวะมาบ้านแบบไม่แวะหรอกแบบมาบ้านหรือเปล่าอย่างงี้เราก็จะเออในช่วงนี้แบบนะนี่ทำดึกจริงตีสองทุกวันทางนี้ก็คือไม่สบายด้วยแล้วก็โอ้ถ่ายงานหลายวันด้วยเนาะติดการตัดงานอยู่ห้องอะไรเงี้ยแม่ก็แบบรู้สึกว่าอุ๊ย ลูกงานยุ่งไม่นะไม่ถามเลยว่ามาหรือเปล่าเนาะไม่ถามไม่มีแต่แอบเดียวแต่แบบอุ้ยแม่ฝัน แม่ฝัน เออนี่เลยใส่แมสนะไม่สบายนะแม่ฝันเห็นลูกแอมมีเหมือน เหมือนอยากจะรู้ว่ามาไหมแต่ว่าไม่ถามอ่าเราก็ไม่บอก <laughs> ถามเราก็ไม่บอกนี่ก็ยังมาทางชุดทำงานแล้วนะเปลี่ยนแค่เสื้อท่อนล่างเป็นชุดทำงาน ไปกันต่อนะเข้าชัยภูมิแล้วดีใจมากแต่ไม่น่าถ้าเกิดมากลางคืนน่าจะมืดตึ๊บเนาะแถวนี้เนาะ รอบก่อนนะทุกคนไปดูคลิปเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ แปะรูปไว้ให้มันจะเป็นปกที่มาเราเคยมารอบหนึ่งสิบเอ็ดชั่วโมงตอนนั้นมาเซอร์ไพรส์ยาย เอ่อแต่ว่ารอบนี้คุณยายคุณยายไม่อยู่แล้วนะคะกลับไปก็จะหามีแต่แม่แม่ป้าป้าเนาะ อ้วน ทำคลิปสิบเอ็ดชั่วโมงจากภาคตะวันออกมาภาคอีสานเนาะ ก็ คือดีมากที่แบบได้ถ่ายคลิปวันนั้นนะคะเพราะว่าได้เก็บบรรยากาศยายด้วย ที่แบบไม่เคยถ่ายวิดีโอยายล่าสุดไว้เลยแล้ววันนั้นได้ถ่ายจังหวะแบบให้ยายเรียกชื่อพอดีอ่ะมันก็แบบเป็นแบบความประทับใจการเดินทางในช่วงชีวิตของเราเนาะคือเราแบบอืมมันก็เลยทำให้เราอยากทำ YouTube ขึ้นมาทุกคนอาจจะมีเรื่องราวอาจจะไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ดูโลดโผนเลยนะเพราะเราก็ทำกันอยู่สองคนมันเป็นเรื่องราวของเราให้ทุกคนเริ่มเดินทางไปด้วยกันแล้วกันก็วันนี้ก็จะเป็นเส้นทางต่อจากนี้คือชัยภูมินะคะเข้าขอนแก่นอืมแล้วก็จะไปเข้าทางบ้านแท่นเนาะ ไม่ต้องเปิด จี พี เอส ก็เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศดูหน้าแม่ไม่รู้อาบน้ำเลยแต่เราไปถึงน่าจะเที่ยง
แล้วเวลานี้อาบ
ถ้าจะอาบน้ำแต่งตัวแล้วแหละ เนาะเดี๋ยวจะให้ดู react เพราะว่าทุกทีจะถึงบ้าน ตีสามหรือแบบดึกเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแบบไปเซอร์ไพรส์เออแต่รอบเนี้ยเซอร์ไพรส์จริงไม่มีลาดเรามาก่อนด้วยนะคะ ก็ไปไปกันเลย เวลาเป็นหวัดใครชอบอมอันนี้มั่ง คือติดมากคือดิฉันติดมากค่ะทุกคนตะขาบอมตะขาบแล้วคือชุ่มคอ ชัยภูมิเขาทำถนนแบบครึ่งครึ่งทางซีกซ้ายเนี่ยไปหายไปครึ่งเลยนะทุกคนตอนนี้แบบกรกฎาปลายกรกฎานะคะยี่สิบแปดกรกฎานะ ไม่รู้ว่ากำหนดเสร็จเมื่อไหร่ใครวิ่งเส้นนี้ก็ เส้นตรงนี้ก็จะเหลือเลนเดียวนะจ๊ะ ไม่เห็นรู้เลยเราอยากได้เพลงแบบจรรโลงจิตใจให้ใจเย็นเวลาขับรถอยากให้ใจเย็นแต่ว่าเราฟังเพลงนี้เรารู้สึกว่า ง่วงสลบ เราต้องแทรก แทรกจังหวะเข้าไป ฝึกทักษะมืออยู่
มัวนัด
ไป เปิดคอนเสิร์ตจ้าคิดคิดลองแล้วคิดถึงแมวพี่ป๊อปร้องเพลงคิดถึงพ่อเขา เราก็คิดถึงแมวเลย รวมคลิปยำๆให้ทุกคนเห็นคิดถึงน้อง
なにこれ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 なにねこ。これなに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 ね。
แยกนี้เลี้ยวขวาแม่นแล้วไปโลด เลี้ยวเข้ามาแล้วทางด้านหลัง เลี้ยวเข้ามาทางด้านหลังบ้านยายแล้วว้าว ที่เราเรียกบ้านยายแล้วบ้านยายบ้างบ้านแม่บ้างก็คือตั้งเดิมคือบ้านยายนั่นแหละแล้วแม่ก็เพิ่งย้ายไปอยู่นี่ได้สามสี่ปีแล้วมั้ง อืมก็เลยเป็นทางบ้านแม่แล้วก็เรายังชินบ้านยายไง ก็เป็นบ้านแม่ด้วย เที่ยงพอดีตอนนี้เที่ยงอะถึงบ้านเราจะเที่ยงกว่าเดี๋ยวเราจะปลอมตัวเป็นคนขายปลาหมึกเข้าไปขายไม่รู้ว่าแม่อยู่ในบ้านหรืออยู่บ้านนาหวีแต่ต้องไปดูว่าจะ โบ๊ะบ้าไหมหรือจะผิดแผนหรือเปล่าหรือแม่จะเห็นเราก่อนหรือยังไง ไป ตื่นเต้นนะตื่นเต้นอยู่นะ เออแม่ ฮัลโหล เอออยู่ไหน นั่น
ฮัลโหล
โอ้ย
ได้ยินไหมลูก
ได้ยินอยู่ไหนนั่นทำไมสัญญาณสัญญาณไม่
ไหมลูกได้ยินไหม
ได้ยินแล้วแม่นั่นแหละไม่ได้ยินอยู่ไหน
อ๋อแม่มาช่วยงานบ้านพวกน้าซ้อมหลังบ้านเราเนี่ย
อ๋อโอ้ยว่าทำไมเสียงดังก็จะบอกว่าจ่ายค่าโทรศัพท์ให้แล้วเดี๋ยวไม่ต้องหลังเวิร์ดอยู่แล้ว
ป้า เออก็ว่าอยู่ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ๋อแต่พ่ออยู่บ้านใช่ไหม
เฮงเฮงรวยรวยนะคะ
แล้วพ่อพ่อไปช่วยด้วยไหมนั้น
ก็พ่อไปพัฒนาวัดไม่รู้กลับมาหรือยัง
อ๋อ
เป็นไงลูกว่าไง
ไม่ ไม่ถามดู
เอาอาอาพักเที่ยงเหรอ
วันนี้ไม่วันนี้วันหยุดแล้ว
ไม่วันนี้วันหยุดผมวันหยุด
อ๋อวันนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้หยุดสามวันเออสบายสบาย
ใช่ใช่ใช่ เออเออเออ
สบายสบายกันเที่ยวเที่ยวกันเที่ยวไหนกันล่ะ
อ๋อนี่เดินออกมาแล้วเออไม่ได้ยินเสียงแล้ว
นะ
ไม่พักก่อนวันนี้ <coughs> พักให้เสียงหายก่อน
เออ หายดีแล้วใช่ไหมลูกไม่เจ็บคอแล้วใช่ไหม
ไม่เจ็บมากแต่แค่ระวังไอเฉยๆซื้อตะขาบมากินอ่ะเพิ่งได้ซื้อ
ไม่รู้คนอื่นไม่รู้แต่แม่น่ะถูกอันนี้ถ้าว่าแม่ไอแม่จิบจิบจิบแล้วมันก็หายเลย
อ๋อ
ทำบุญเกียรติข้าวข้างบ้านเรานั้นลูกข้างหลังข้างติดบ้านพี่เอ็นนั้น
อ๋อข้ามบ้านพี่แอนเลย
ที่รั้วชนกันนะ
เออเออเออโอเค
เออ ที่หลังบ้านเราติดกันนั้น
อ๋อเอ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 อแค่นี้แหละทางงานไปช่วยงานเขาปะ
นั่นแหละแม่ก็เลยว่าเออ
เออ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 
ว่ากินอะไรกันหรือยัง
อย่างเดี๋ยวหาอะไรกินเออแค่นี้แหละถ้างั้นเออ
เออเออเอออาบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ไม่ใช่ออกมาตรงนี้แล้วเห็นนะ เนี่ยบ้านงานแม่อะ รีบไปเร็วๆอย่าไปช้าไม่รู้แม่อยู่ไหน รู้หมดเดี๋ยวตื่นเต้นนะเนี่ย หรือว่าแม่เดินกลับมาบ้าน ลุ้นมาก คือเมื่อกี้ผ่านบ้านงานแล้วทุกคนเห็นใช่ปะซึ่งไม่รู้ว่าแม่เห็นไหม
ตัว ไปเปิดบ้านไป
เธอจอดให้มันพ้นบ้านไม่ได้เหรอ
ไม่ทำทำจอดข้างในเลย
ปลาหมึกทุกคนนี่เราเอาปลาหมึกมาจากชลบุรีเราต้องใส่หมวกไหมไม่ต้องอ่ะเดินไปอย่างนี้เลย ตื่นเต้นว่ะ เอาสรุปเสียงแม่อยู่หลังนี้งั้นเราต้องเดินกลับไปเหรอ หาพ่อก่อนไหมถ้างั้น โอ้แล้วแม่อยู่ข้างหลังบ้านนี่เลย
ก็เขาบอกว่าไปบำเพ็ญประโยชน์กัน
เขาอยู่นู่นกันหมดเลยเหรอ อ่ะไปไปทางนู้นทางนู้น
โดนเซอร์ไพรส์แทนนะ
ดูไปกลับเพราะพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน
เอาไปไปไป ตอนนี้กำลังไปไหนเนี่ย
แม่อยู่ไหนไม่รู้ไปเรียกแม่
เอาแม่หายเลย แม่เซอร์ไพรส์เธอ ผมไม่บอกแก <laughs> ไม่บอกแกว่ามา ตอนนี้กำลัง กำลังโทรหาแม่อยู่ แม่ โดนโดนแม่เซอร์ไพรส์ไป นี่สรุปโดนแม่เซอร์ไพรส์
หาแม่ไม่เจอเข้าไปบ้านพ่อก็ไม่อยู่
อ๋อพ่อไปไหน เอาไปตัดหญ้าที่วัด อยู่ไส เจ้าอยู่ไส เขามาขายปลาหมึกให้ เขามาขายปลาหมึกให้ เอาปลาหมึกแห้งนี่ละ
มามาขายปลาหมึกเหรอ โอ้มาไกลมากเลย
ไปเรียกว่ากันนึกว่าไปแล้วเห็น
จอดในบ้านแล้ว อย่างฮาเลย
โทรหาแม่ผ่านหน้าวัดพอดี
เห็นยัง
ตอนไปนอนโทรศัพท์ลูกแม่ก็เดินไปตอนฉันออกไปหับย้ายนั่นนั่นนั่นนี่นั่นแล้วยางเข้ามาพอดีแล้วยางเข้ามาแล้วแกไม่อยู่ในห้องแกรู้คนเข้ามาเบิดก็ไม่มี
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดแต่ว่าข้างหน้าไม่มีใครอยู่
แล้วพ่อไม่ได้ห้องน้ำมาล่ะ
พ่ออาบน้ำไหมอ่ะไม่ไม่ได้
รถจอดในบ้านแล้วเราอาบน้ำเราเพิ่งมาจากไปเฮ็ดงานวัด
วุ่นวายกันสุดๆ
ขึ้นไปบ้านแล้ว
เอาไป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  ไปนอนไปนอนอยู่อะไรนะ
เสื้อไผ่ค่ะ
ไปนอนอยู่สระบุรีอยู่
เห็นย่างไม่ไม่เข้าไปเอา
ตื่นมา
รถจะไปเห็นงาน เออมาหา เพราะนั่นเรียกว่าถามหาเจ้าของว่า
ได้เจอแล้วลูกค้าซื้อปลาหมึกเหมาหมดเลย
ซื้อปลาหมึกแล้ว
ซื้อปลาหมึกมาจากชลบุรี
เอ้ยมาเซอร์ไพรส์ไม่บอกเลย
สำเร็จทุกคนสำเร็จ แล้วแต่เราก็คือเซอร์ไพรส์ก่อนเพราะว่า
ไม่บอกไม่บอกเลย
ไม่มีใครอยู่บ้านด้วย แม่ก็ไม่อยู่พ่อก็ไม่อยู่รถจอดเข้าในบ้านเรียบร้อยไม่มีใครอยู่เลย เปิดบ้าน เปิดบ้านเข้าไปได้เรียบร้อยด้วย เปิดบ้านเข้าไปแล้วด้วย
ก็อาบน้ำอยู่
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
มาแล้ว
ก็เดินไปหาอยู่
เนี่ยรถเอามารถมาจอดในบ้านแล้ว
โอ้ไปเยอะมาไปเยอะ ไปเร็วน้องมา โอ้ อ้องง อ้าไปเยอะมา
เมื่อกี้ร้องนะ
ไปเยอะใช่เงี้ยไปเยอะ โอ้โอ้โดนไอ้ขาวกัดตรงคอเป็นนี้เลยเนาะหึ หึมาเงี้ยว
อืมดูมาเขา
อ้าว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
นอนได้ดูนอนแล้วลุกขึ้นมาดูมันเอง
อืม โอ้ อืมไป คืออุ่น ลาบหมูบ้านงานบ้านงานเมื่อกี้แหละกิน
อร่อยมาก อร่อยกว่าจริง
ร้อนๆเลยกับข้าวดิฉันไม่สบายกินไข่ต้ม
ขโมยขโมยกิน
วะแจ่วพริกสด
อืม
เสียดายจิ้มไม่ได้กลิ้ง ลาบหมูโอ้ลาบหมูไข่ดีมากเนี่ยมันมื้อนั่น มื้อเที่ยง อันนี้กินข้าวเช้าแล้วก็เหมือนไม่กินย้อนคลิปกลับไปดูแล้วคือเรากินแล้ว
โอ้ กี่เที่ยงแล้ว
ก็เที่ยงไงก็ข้าวเช้ากินแล้วไง
อืมเธออย่าเธออย่าเอาใส่ความ
เดี๋ยวนั่งกินก่อนแม่ลวกกุ้งอยู่เดี๋ยวแม่มาแป๊บหนึ่ง สักเดี๋ยวใจเติมเติมโอ้อันนี้อะไรเนี่ย
มาก
ปลา
จิ้มดูนี่นะจิ้มนี่
อืม
แม่ปองนี่เอาเปลือกมาใส่นี่เปลือกใส่นี่
อืม
เอาแต่นี้ก็ได้นี่มันกินแล้วนี่อ๋อถ้วยเธอเหรอ
แม่เอาใส่ให้ลูกกิน
อืมอร่อย มันคือถ้วยลาบ
ลูกมาได้กินปูแล้วทีนี้เดี๋ยวไปบ้านแทนเดี๋ยวจะหาซื้อแม่จะซื้อพ่อไม่ให้ซื้อ
ได้ได้
ตัวละห้าบาท
เออ
มาทำคอนเทนต์ผ่านยูทูบ
แม่จะซื้อพ่อไม่ให้ซื้อ
ก็ตอนแรกจะมาเมื่อคืนไม่ทันมันง่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกขอให้ได้มา
มันคงมาถึงในเช้าเหรอ
เผ็ดนะลูกน้ำพริกนั่นน่ะอามเผ็ดนะน้ำ
อืม
ไม่เอาเงินเผ็ดละตอนเช้าอ่ะหกโมงอ่ะถึงลำตะคองแปดโมงเช้า
อืม รถมันมาติดที่มวกเหล็กนี่
อ๋อแสดงว่าทั้งคืนก็อยู่แถวนั้นเลยใช่ไหม
ก็อยู่มวกเหล็กไงไอ้นั่นนะแม่
นอนอยู่มวกเหล็กนั่นแหละ
ก่อนกลางดงอ่ะก่อนที่เราร้านกาแฟกลางดง
อืม ตอนนั้นมันติดอยู่แล้ว
มา
อืม
เลยนอนเลยขึ้น
มวกเหล็ก
มันขึ้นควรด้วย
ก็นอนที่ปั๊มเหรอนอนที่ปั๊ม
ขึ้นควรรถเยอะนอนนอนในรถเลยเปิดรถแล้ว
เปิดแอร์มั่งสลับปิดแอร์ปิดแอร์
นอน
นอนในปั๊ม
เปิดแอร์ อืม
อืมหลับเลย
นอนในรถก็หลับ
สบาย
เราตามแล้ว
กี่ชั่วโมงกันนะลูก
เลย
ไม่ตอนแรกว่านอนเที่ยงคืนตอนนอนเที่ยงคืนกว่า
อืม
ก็ไม่ได้ดับเครื่อง
ไม่กะว่าจะตีสามมันจะตื่นแล้วไปต่อแล้ว
ก็ไม่ดับเครื่อง
ไม่หลับเปิดไว้นะ
ไม่ยาว
เออก็หมุน
แล้ว แล้วนอนยาวจะได้ตื่นที่หกโมงไม่น่า
อืม หกโมง
คนก็
กลัว
เช้า
นอนเหมือนกันใช่ไหม
คนอยู่จนเช้าแม่
โอ้ยเต็มนี่ทุกปั๊มตั้งแต่แวะบอกเลยนะเส้นนั้นอะแน่นทุกปั๊มแม่เต็มทุกปั๊ม
ถนนมิตรภาพมันนะ
อืม
เออที่เส้นกลางดงโคราชเนี่ยเต็มทุกปั๊ม
เดี๋ยว เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองคนยัง
อืมใช่ใช่ใช่
ห้องน้ำคนต่อคิวยาวเลยนะเมื่อ
เดิน
พ่อไปเอาน้ำขวดอยู่หน้าบ้านนะมาให้ลูก
เช้านะ
มันหยุดหลายวันไงหยุดหกวัน
อืม
คนยังเดินกัน
ได้ไหมนี่กินได้ไหม
ลังอะ
กินได้ไม่อร่อย
เครื่องแกงมันไม่เหมือนเครื่องแกงใต้ให้เครื่องแกงส้มไหม
เดี๋ยวไปดูนะแม่ในแมคโครมี
ต้องหา ต้องหาดูในแมคโครใช่ไหม
แมคโครมันจะมีขายเป็นถุงอะ
เดี๋ยวนี้มันทำแกงส้มอร่อย
แกงส้มใต้มีอยู่ใช่ไหมแมคโคร
โอ้
มันมีเครื่องแกงถุงใต้
เออพอดีถ้างั้นได้ซื้อเครื่องแกง
อืม
ใต้เครื่องแกง
ได้ได้
ปูปลาอะไรมาไว้
อืม
อ๋อ
มันก็มีอยู่ใช่ไหมแมคโครก็มีใช่ไหม
เป็นสำเร็จอ่ะอืม มีครับ
มี แมคโครท็อปอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวนี้ของสำเร็จเครื่องแกงอร่อย
มันส่งมาจากปั๊ม
ของใต้ของ
มาก
อะไรนะมาอะไรนะนี่ มาข้อมา
มะข้อ
ผลมันเป็นยังไงลูก
มะข้อ
หมายถึงเม็ดไอตอนข้างก่อนแม่แกะอะ
พ่อ
สีอะไร
ก็เขียวเขียว
อ๋อมากินกันทุกคน
อืม มัน
ปลาด้วย เปรี้ยว
อืมอืมแต่ก่อนไม่จะออกเปรี้ยวมาก
ๆอืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิด ไว้ตรงนี้พ่อแม่ก็ไปช่วยงานบ้านงานอีกแล้วนะกลับไปช่วยบ้านงานแล้วแล้วพ่อก็ ไปไหนไปตัดผมอ่ะเนาะสรุปก็คือไม่มีใครอยู่บ้านเหมือนเดิมก็คือเราสองคนมานอนอยู่ที่บ้าน <laughs> คอยพ่อ เกิดอะไรขึ้นบ้างเก็บบรรยากาศการเดินทางชีวิตเขาเรียกในห้วงชีวิตอย่างนี้ละกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูพวกเรามาจนจบนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์เนี่ยเซอร์ไพรส์แม่เนี่ยก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะหาเวลามาเซอร์ไพรส์นางบ่อยๆหรือแบบนางอาจจะมาเซอร์ไพรส์เราเราอ่ะเราก็ไม่รู้ก็รอติดตามขอบคุณที่ติดตามพวกเรากันด้วยนะจ๊ะกับช่อง Miss Cook Channel หรือ Miss Cook Gossip นะคะเพจก็เป็น Miss Cook Gossip นะคะ TikTok ก็เป็น Miss Cook Gossip นะคะ Instagram ก็เป็น Miss Cook นะคะ ทุกอย่างเป็น Miss Cook หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้แอปพลิเคชัน Thread Lemon แปด มีทุกอย่างค่ะไปตามกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะอาริกาโตโกไซมัส จะได้ออกไหมวัน เอา ออก ออกจากบ้านไปเลย ออกจากบ้านนี้ไปเลย